โอสวัสดีครับนะครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาดูนะครับกับหุ่นจากเรื่อง ohsama sentai king ohger นะครับโดยกล่องที่เราจะรีวิวนี้ครับคือนี่เลยครับกล่องของสามเทพ shu god นั่นเองนะครับโดยตัวที่เราจะรีวิวนี้นะครับจะเป็นตัวแรกที่ออกมาเรียนนะครับนั่นก็คือนี่เลยครับก็อดคาบูโตะนั่นเองนะผมซึ่งก็อดคาบูโตะจะเป็นบ้างนั้นเรามาทำการรีวิวเลยดีกว่าโอเคเพราะฉะนั้นมาดูกล่องกันก่อนนะผมกับนี่เลยครับก็อดคาบูโตะนั่นเองนะผมเป็นหุ่นรบด้วงคาบูโตะนะครับสีดำทองแล้วก็จะมีแถบสีเขียวนั่นเองนะครับจะเป็นในรูปแบบนี้โดยหุ่นตัวนี้เนี่ยครับสามารถนำไปประกอบร่างกับ King Ohger ได้นะครับให้กลายเป็นร่างคาบูโตะ King Ohger นั่นเองนะผมจะเป็นในรูปแบบนี้เนะโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูของข้างในต่อดีกว่านะครับ สำหรับตัวก็อดคาบูโตะนะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับคือเป็นตัวของเขาโดดๆเป็นในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับก็อย่างเห็นในภาพเลยครับเขาคนนี้เป็นด้วงสีดำทองนะครับแล้วก็จะมีแถบลายที่เป็นแถบลายสีเขียวตรงนี้นั่นเองนะครับผมจะเป็นอะไรซึ่งแน่นอนครับว่าข้างหน้านะครับผมฝั่งนี้แล้วก็อีกข้างหนึ่งฝั่งนี้เนี่ยก็คือจะมีการลงสีให้ทั้งหมดนะครับเห็นว่ามีแค่จุดนี้เท่าที่ไม่มีลงสีแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นตามดีไซน์ตัวเขาเลยนะครับว่าฝั่งนี้เนี่ยจะไม่ได้มีสีลงนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้เขาบอกว่า ในของ detail เนี่ยครับต่างๆอย่างเช่นตรงที่เป็น part ทองตรงนี้ถือว่าทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับผมชอบ detail ของ part ทองตรงนี้มากเลยนะครับที่ต้องบอกว่า part ทองของ3 shu god ชินเนี่ยผมค่อนข้างชอบมากเลยนั่นเองนะเพราะว่าเรื่องของ detail ต่างๆเรื่องของรายละเอียดต่างๆเนี่ยครับมันค่อนข้างสวยงามมากเลยนั่นเองนะครับจะเป็นแบบนี้โอเคทีนี้ มาดูเรื่องของจุดขยับของก็อดคาบูโตะกันก่อนดีกว่านะครับเรื่องของจุดขยับต่อว่าก็อดคาบูโตะเนี่ยจุดขยับถือว่าค่อนข้างเยอะระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็เรื่องของลูกเล่นเนี่ยกับเรื่องของขนาดเนี่ยผมมองว่ามากกว่าตัวที่เป็น shu god ที่รวมร่างเป็น10ตัวคิงโอเจอร์อีกนะครับผมถือว่าค่อนข้างไม่ดีเลยทีเดียวนะครับเขียนเรื่องของจุดขยับก่อนละกันนะครับอย่างแรกส่วนขานะครับเราสามารถขยับได้ทุกขานะครับผมหมุนได้นะครับซ้ายขวาได้นะครับแล้วก็ขึ้นลงได้เล็กน้อยนั่นเองนะครับทำให้เรื่องของการจัดวางขาเนี่ยครับทำได้แบบไม่ยากมากเลยนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนอะแล้วก็เรื่องของส่วนตรงนี้นะครับส่วนปีกสามารถกางออกมาได้นะครับ แบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่ทำท่าบินของก็อดคาบูโตะเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นเรื่องเล่นที่ดูจะไม่ดูไม่เยอะมากแต่ผมรู้สึกว่ามันช่วยให้กับเพิ่ม detail ให้กับตัวหุ่นเนี่ยค่อนข้างมากสมควรนั่นเองนะครับจะเป็นแบบนี้แล้วก็สุดท้ายครับลูกเล่นของ3 shu god ชินเนี่ยคือมันจะมี part ที่เราสามารถขยับได้อยู่นะครับอย่างก็อดคาบูโตะก็คือเป็นการขยับเขาตรงนี้นะครับก็คือกดตรงนี้ชึบแบบนี้นะครับเขาขยับแบบนี้นั่นเองนะครับผมจะเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งบอกว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างดูดีแล้วก็โอเคมากเลยนะครับโอเคทีนี้เรามาดูเรื่องของเนื้อเรื่องของก็อดคาบูโตะดีกว่านะครับว่าหุ่นตัวนี้เนี่ยเป็นมายังไงทำอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับ ก็อดคาบูโตะเนี่ยเป็น1ใน3เทพ shu god ใช่ไหมครับนั่นแปลว่าพลังของเขาคนเดียวเนี่ยต้องบอกว่าเหนือกว่า shu god ที่รวมร่างเป็นคิงโอเจอร์อีกนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นหุ่นที่แข็งแกร่งมากๆแล้วต่อให้ไม่ทำการประกอบร่างก็ตามนั่นเองนะครับโดยในเรื่องครับคือ 2,000 ปีที่แล้วเนี่ยตอนที่คิงโอเจอร์สู้กับบักนารักเนี่ยครับซึ่งก็จะเห็นจากตรงนี้เป็น detail เล็กๆว่าหุ่นเนี่ยครับมันจะมีลายที่เหมือนกับเป็นสีลอกใช่ไหมครับว่าอันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นสีลอกที่มาจากของเล่นนะครับแต่ว่าเป็นสีลอกที่ ตัวของเล่นเนี่ยครับเขาจงใจลงสีให้เป็นแบบนั้นเพราะว่าหุ่นเนี่ยมันอายุ 2,000 ปีแล้วนั่นเองนะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือก็อดคาบูโตะนะครับเป็นหนึ่งใน shu god ที่เข้าร่วมกับฝ่ายมนุษย์แล้วก็ต่อกรกับเหล่าบักนารักนะครับผมแล้วก็ต่อแน่นอนว่าตอนสู้2,000 ปีแล้วเนี่ยก็คือจบลงที่ฝั่ง shu god ชนะนั่นเองนะครับผมแต่ว่าทีนี้ครับปัญหามันเกิดขึ้นเลยก็คือ สามเทพ shu god เนี่ยครับโดยเฉพาะก็อดคาบูโตะนะครับเป็นหุ่นที่พลังเยอะเกินไปนะครับทำให้ก็อดคาบูโตะในเนื้อเรื่องตอนแรกนะครับถูกราคูเรสเนี่ยครับจับตัวเอาไว้นะครับผมไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ แล้วนอกจากจะจับตัวเอาไว้นะครับยังไม่พอก็อดคาบูโตะครับโดนราเคสเนี่ยครับใช้พลังบางอย่างควบคุมนะครับผมซึ่งตอนควบคุมเนี่ยตาของก็อดคาบูโตะครับก็จะกลายเป็นสีม่วงนั่นเองนะครับผมซึ่งในเรื่องนี้ก็ได้พวกกีระนะครับช่วยให้ตัวเองเนี่ยกลับมาเป็นแบบปกตินั่นเองคือตอนนี้นั่นเองนะครับผมจะเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้เรื่องของความสามารถว่าก็อดคาบูโตะทำอะไรได้บ้างนะครับก็อดคาบูโตะเนี่ย เราว่าความสามารถที่เห็นในเรื่องถือว่าค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะครับอย่างแรกคือตัวเขาตัวเดียวนะครับก็สามารถสู้กับบางรักขนาดขยายร่างได้แล้วนะครับผมแบบสบายๆเลยด้วยนะครับผมแล้วก็เรื่องของความสามารถของเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงมากด้วยนะครับอย่างแรกเนื่องจากว่าเป็นด้วงคาบูโตะใช่ไหมครับเพราะงั้นแรงครับถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับสามารถยกคิงโอเจอร์ขึ้นได้ด้วยนั่นเองนะครับผมเป็นหุ่นที่แข็งแกร่งมากเรื่องของพลังนะครับผมแต่แน่นอนครับว่าแค่พลังอย่างเดียวเนี่ยคงไม่ทำให้เขาเป็นระดับของแบบสามเทพ shu god ใช่ไหมครับอย่างที่สองครับคือ ในเรื่องครับเขาสามารถบินได้ด้วยความเร็วสูงนะครับเร็วระดับที่ว่า ใช้คำว่าอะไรครับเร็วกว่าก็อดคุวากาตะอีกนะครับถือว่าเป็น speed ที่ค่อนข้างสูงมากเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องเนี่ยสามารถบินครับเพื่อเข้าไปป้องกันการโจมตีฝ่ายด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งมากเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือที่บอกว่าเข้าไปกันการโจมตีฝ่ายนะครับมันก็ไม่ใช่การโจมตีธรรมดานะครับผมนั่นแปลว่าก็อดคาบูโตะเนี่ยก็เป็นหุ่นที่ถือว่าแข็งมากๆด้วยเช่นกันนะครับผมต้องบอกว่าเขาคนนี้นั้นพลังเยอะมากๆนะครับผมบินก็เร็วนะครับผมแล้วก็ตัวหนามากๆด้วยเช่นกันนะครับเป็นหุ่นที่สุดยอดมากเลยนั่นเองครับกับตัวก็อดคาบูโตะตัวนี้นั่นเองนะครับโอเคทีนี้ แน่นอนครับว่าตัวก็อดคาบูโตะตัวเดียวเนี่ยก็จะเล่นได้ตามนี้นะครับแต่ลูกเล่นหลักครับแน่นอนว่าคือการที่นำก็อดคาบูโตะเนี่ยไปประกอบร่างกับตัว King Ohger นั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่า King Ohger ก็จะอยู่ตรง นี้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ขอขยับกล้องขึ้นนิดนึง โอเค ก็จะเป็นตามนี้นะครับโอเค เพราะงั้นทีนี้ครับ เดี๋ยวเราจะนำก็อดคาบูโตะนะครับผมมาประกอบร่างกับตัว King Ohger นะครับ ให้กลายร่างเป็นคาบูโตะ King Ohger นั่นเองนะครับผม ซึ่งจะเป็นยังไงเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกครับตัวก็อดคาบูโตะนะครับ เราทำการแปลงร่างเป็นอาวุธที่มีชื่อว่าคาบูโตะแคนนอนนะครับผม ซึ่งวิธีการแปลงร่างครับถือว่าค่อนข้างซับซ้อนระดับหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับคนที่แปลงครั้งแรกนะ แต่เกิดแปลงเยอะๆเนี่ยก็จะชินนะครับผม อย่างแรกครับส่วนขานะครับ งัดมันลงมาแบบนี้นะครับผม เห็นไหม แล้วก็พับ ตัวที่เป็นส่วนขานะครับลงมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จับไกตรงนี้ไว้นะครับ เห็นไหม มือหนึงจับนี่ มือหนึงเอามาสอดข้างล่างนะครับ แล้วก็ง้างมันออกมานะครับผม แบบนี้ แล้วก็ กดตรงนี้เข้าด้วยกันชึบแบบนี้นะครับเท่านี้ก็คาบูโตะก็จะแยกเป็น2ร่างแล้วนะครับ ซึ่งจะเห็นว่า detail ตรงนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดามากเลยเช่นกันนั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นตัวเคลือบทองด้วยนะครับทีนี้ถัดไปนะครับมาทำส่วนขากันก่อน ผมไม่ชอบให้มันห้อยตองแต่งเนอะเรากดตรงนี้ไว้นะครับ เห็นไหมตรงนี้มันจะมีเป็นรูเลื่อนอยู่ เราเลื่อนมาให้ติดแบบนี้นะครับ แล้วก็ ประกบแบบนี้ แล้วก็ส่วนขานะครับ สองขาหลังนะครับผมเราดันมาแบบนี้ให้มันกลับเป็นตัวปล่อยท่อไอเสียประมาณนั้นเนอะแล้วก็ด้านหน้าครับวางไปแบบนี้นะครับให้สุดได้เลยประมาณนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนหน้าตรงนี้ครับพับลงมาให้เป็นปืนในรูปแบบนี้ครับเท่านี้ครับอาวุธคาบูโตะแคนนอนก็จะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับซึ่งเราว่าเป็นอาวุธที่ อลังการงานสร้างมากนะครับผมตัวขนาดของเขาเนี่ยสูงกว่าตัว King Ohger อีกนะครับถ้าเกิดเทียบกันแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นอาวุธเปิดเรื่องที่ความอลังการเนี่ยยอดเยี่ยมมากเลยนั่นเองนะครับผมโอเคทีนี้มาดูกันต่อกับตัว King Ohger นะครับท้า King Ohger พออะไรบ้างนะครับไม่ยากเลยอย่างแรกครับ ดาบถอดออกนะครับแบบนี้ซึ่งอันนี้เราได้ 2 อย่าง อย่างแรกครับจะติดมืออีกฝั่งก็ได้ หรือจะนำไปแปะข้างหลังเป็นแล้วเก็บดาบก็ได้เช่นกันนะครับผมอันนี้ผมขอวางดาบพี่ก่อนแล้วกันเนอะแล้วก็ดึงก็อตเทนโทออกมานะครับน้องเต่าท้องเนี่ย สักครู่หนึ่งนะครับ ผมไปหาชิ้นส่วนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมา โอเคเจอชิ้นส่วนเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขอติดกลับเข้าไปก่อนนะครับผม แบบนี้ใช่ไหมโอเคเรียบร้อยแล้วก็ดึงก็อตเทนโทออกมานะครับทีนี้ตัวก็อตเทนโทนะครับผมเราจะนำมาติดที่ตรงนี้นะครับซึ่งยากเล็กน้อยนะครับเพราะว่า จอยเนี่ยมันค่อนข้างแน่นระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่า มันไม่ได้ยากขนาดนั้นโอเคใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับจากนั้น part ตรงนี้นะครับเรา ง้างออกนะครับแบบนี้แล้วก็วางเก็บไว้ส่วนตัว King Ohger นะครับเรา พับปีกไปตรงนี้นะครับผมแล้วก็ยกแขนขึ้นมานะครับเล็กน้อยแบบนี้ จากนั้นเราก็จะนำ part ก็อดคาบูโตะนี้ครับประกบเข้าไป เดี๋ยวอันนี้หลุดอีกแล้ว part มันหลุดง่ายนิดหนึ่งนะครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งเราเอามาถือดาบนะครับซึ่งส่วนตัวผมว่าตรงนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างเหมาะกับท่าที่เอาดาบปักพื้น แบบนี้นะครับ ก็ จัดท่า King Ohger เล็กน้อยนะครับ เท่านี้ครับก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับกับคาบูโตะคิงโอเจอร์นั่นเองนะผมนี่ก็คือร่างของ King Ohger ที่ติดตั้งอาวุธคาบูโตะแคนนอนของก็อดคาบูโตะเข้าไปนั่นเองนะผมก็จะออกมาเป็นในลักษณะนี้ครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่า เป็นอาวุธที่ยอดเยี่ยมมากนะครับผมคือถ้าเกิดเราดูจากขนาดอาวุธเพียวๆเนี่ยครับต้องเห็นว่าตัวมันเหมือนกับแค่อันเดียวครับก็กินตัว King Ohger ไปครึ่งหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นอาวุธที่เท่สุดๆแล้วก็ มันให้อารมณ์ว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดอาวุธของ King Ohger จริงๆนะครับผมเพราะว่าด้วยขนาดของมันที่ไม่ธรรมดาขนาดนี้เนี่ยครับแค่เห็นแล้วก็รู้สึกแล้วว่ามันจะต้องเป็นปืนที่ยิงแล้วรุนแรงมากๆแน่นอนใช่ไหมครับผมซึ่งนะครับว่าอาวุธชิ้นนี้ในเรื่องเนี่ยครับก็ยิงแรงมากๆด้วยเช่นกันนะครับผมก็คือถ้าเกิดเป็นในร่างคาบูโตะคิงโอเจอร์นะครับปืนอันนี้นะครับแค่ยิงโจมตีนัดเดียวนะครับผมก็สามารถทำลายบัคนารักได้แล้วนะครับในเรื่องตอนนี้เนี่ยยังไม่มีบัคนารักตัวไหนที่สามารถกันการโจมตีจากปืนอันนี้ได้เลยนะครับผมรวมถือว่านอกจากยิงพลังทำลายล้างได้แล้วนะครับยังสามารถยิงได้หลายอย่างเช่นยิงระยะใกล้ก็ได้ยิงระยะไกลก็ได้นะครับผมหรือว่าจะใช้เป็น sniper ยิงแบบข้ามภูเขาเลยก็ได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็ในเรื่องเนี่ยเขาจะมีตอนที่ King Ohger ครับเอาปืนนี้เนี่ยยิงลงพื้นนะครับซึ่งการยิงลงพื้นนะครับก็คือพื้นระเบิดนะครับแบบลาวาลุกขึ้นมาเลยก็น่ายิงเข้าไปลึกมากๆด้วยเช่นกันนะครับรวมถึงว่าในระยะประชิดนะครับเราสามารถใช้นี่เป็นอาวุธในการตีด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับแต่ว่า ซึ่งบอกว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยถือว่าเป็นอาวุธที่ผมชอบมากเลยนะครับแต่ว่าข้อเสียหลักเลยก็คือมันใหญ่มากๆครับคือโอเคคือต้องบอกก่อนว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำให้ King Ohger ครับแขนขยับไม่ได้นะครับเรายังสามารถขยับแขน King Ohger ได้ตามปกติสบายมากเลยนะครับขึ้นลงขึ้นลงได้นะครับแต่ประเด็นคือเพราะมันใหญ่มากเนี่ยครับทำให้การขยับของมันเนี่ยครับ ยากมากๆตามนะครับผมคือการที่เราจะขยับปืนชิ้นนี้ครั้งหนึ่งเนี่ยครับมันจะต้องมีการเล็งแล้วเล็งอีกนะครับว่าเราจะยิงแบบไหน <laughs> เราจะยิงท่าไหนนะครับผมนั่นถือว่าเป็นข้อเสียเล็กน้อยก็คือมันทำให้การจัดท่าเนี่ยทำได้ยากนะครับแต่ว่าด้วยตัวของมันเพราะว่ามันเป็นว่าตัวของมันใหญ่นะแต่ว่าด้วยตัวของมันเองเนี่ยมันไม่ได้มีการไปทำให้ King Ohger ขยับไม่ได้หรืออุดติดแต่อย่างใดนั่นเองนะผมจะเป็นประมาณนี้ครับแต่ว่าอาวุธชิ้นนี้เป็นอาวุธที่ผมค่อนข้างชอบระดับนึงเลยนะครับโดยในเรื่องนี้นะครับจะมีท่าไม้ตายอยู่นะครับแต่ว่าไม่มีชื่อท่าเหมือนกันนะอันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม King Ohger เนี่ยไม่เคยตะโกนชื่อท่าไม้ตายเลยนะครับคือจะเป็นท่านี้ครับ ผมไม่รู้ของเล่นทำได้หรือเปล่านะคือ King Ohger เนี่ยทำการ ดาบนี้จำได้ว่าดาบอันนี้เนี่ยจะไปติดอยู่ที่ปืนซึ่งของเล่นทำไม่ได้แต่ว่าในเรื่องก็คือ King Ohger คุกเข่าลงไปนะครับชึบ แบบนี้ จะเป็นท่าเหมือนกับเล็งปืนนะครับแล้วก็ ดาบอยู่แบบนี้นะครับซึ่งโอ้ ทำได้ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นการยิง วางได้นะครับผมสุดยอดเลยก็คืออันนี้เนี่ยเป็นท่าแรกของ King Ohger เนี่ยคือทำการวางอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็ทำการชาร์จพลังที่ปืนแล้วก็ยิงกระสุนออกไปนะครับซึ่งท่านี้เนี่ยเป็นหน้าที่ยิงแบบข้ามภูเขาแล้วก็ภูเขาระเบิดเลยนั่นเองนะครับเป็นท่าที่รุนแรงมากๆแต่ว่ามีชื่อท่าอะไรคำตอบคือในเรื่องไม่ได้บอกไว้นะครับว่าท่านี้เนี่ยชื่ออะไรนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็จะแบบนี้ครับกับตัวส่วนของตัวที่เป็นคาบูโตะคิงโอเจอร์นั่นเองกับอาวุธคาบูโตะแคนนอนนะครับซึ่งส่วนตัวผมมองว่าอันนี้นะครับถ้าเกิดเรามองว่ามันเป็นอาวุธแบบอาวุธหลักชิ้นแรกในเรื่องนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ ดูดีมากเลยนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยพวก ชิ้นส่วนหลุดแป๊บหนึ่งนะครับโอเคเจอละ ปกติแล้วเนี่ยครับพวกอาวุธที่แบบเป็นอาวุธเปิดเรื่องในซูเปอร์เซนไตให้กับตัวหุ่นเนอะ หลายๆตัวเนี่ยมันจะออกมาแบบค่อนข้างธรรมดาแบบเหมือนกับเป็นแบบอารมณ์แบบอ่ะดาบเล่มไม้เปลี่ยนแขนเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยครับคาบูโตะคิงโอเจอร์เนี่ยครับมันเป็นอาวุธหลักชิ้นแรกในเรื่องที่แบบ มันว้าวมากครับคือ มันเป็นอะไรที่อย่างแรกเลยคือมันแปลงร่างยากซึ่งปกติอาวุธที่จะแปลงร่างยากเนี่ยมันจะเป็นอาวุธชิ้นที่แบบชิ้นที่3ชิ้นที่4ขึ้นไปแต่วันนี้คือมันแปลงร่างยากและเป็นชิ้นที่1ใช่ไหมครับแล้วก็พอมันติดเข้าไปเนี่ยครับมันนอกจากเป็นอาวุธใหม่แล้วเนี่ยมันให้อารมณ์เหมือนกับว่า King Ohger ร่างนี้เนี่ยมันแข็งแกร่งขึ้นจริงๆเพราะว่าแบบโหติดแบบทั้งแขนเลยแล้วก็เป็นอาวุธสีทองดำอารมณ์แบบนี้ใช่ไหมครับผมเลยมองว่าการดีไซน์สีแล้วก็การดีไซน์อาวุธของตัวสามเทพ shu god เนี่ยครับแต่ละตัวเนี่ยถือว่าค่อนข้างทำได้ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับมันให้อารมณ์เหมือนกับว่า shu god ตรงนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่มีพลังเหนือกว่าตัวเหล่านี้จริงๆทำให้แม้แต่ว่าติดเข้าไปแค่นิดเดียวแบบนี้นะครับมันก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าหุ่นเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นแบบชัดเจนเลยนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับแล้วก็ยิ่งบวกกับ จอยการเคลื่อนไหว King Ohger เข้าไปนะครับมันทำให้อาวุธเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่อาวุธที่โอเคเราติดแขนแล้วก็ยกขึ้นเฉยๆนะครับผมไม่ในอาวุธที่เรารู้สึกว่าเนี่ยเราติดเข้าไปแล้วเนี่ยครับเราสามารถขยับ King Ohger ให้ใช้งานอาวุธชิ้นนี้ได้จริงๆนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ก็จะไม่ผมรู้สึกว่าเซตของ3 shu god เนี่ยเป็นอะไรที่ออกแบบดีอาวุธดีแล้วก็สวยงามมากด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับจะเป็นในรูปแบบนี้เนอะโอเคเพราะงั้นการรีวิวประจำวันนี้ครับของตัว ก็อดคาบูโตะที่ประกอบร่างเป็นคาบูโตะคิงโอเจอร์ก็จะมีเท่านี้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่วิดีโอถัดไปครับ บ๊ายบาย